สวัสดีครับทุกคนนะฮะ จะให้ลองขับรถดู
อุ้ยสันสันสันลองขับรถดู
เอา
มากล้านั่งบ่
เออจะเป็นยังไงเบก็จะดูเนาะ ให้พี่นัทลองขับรถนะฮะบ่าวเบียร์ครั้งแรก นะครั้งแรกเลย
อืม
ไหวไหม
ไหว
กล้าขึ้นไหมเนี่ย
กล้าดิ
เข็มขัดเข็มขัดด้วยเข็มขัดด้วย
เข็มขัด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 
เอา พอดีไหมนับปรับที่นั่งก่อนพอดีไหม
โอเคแล้ว เดี๋ยวพี่เพชรก็ตกใจ เอายัง
อ่า เหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกก่อน
ไปไหน เหยียบแล้ว
เหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกมือลงก่อน
โอเคเอา
อ่าตามลงมา เบรกเบรกปึ๊บดีอีก อะไรเนี่ยนี่เออ
อ๋อโอเคไปแล้ว
ค่อยๆปล่อย
เดี๋ยวปรับกระจกข้างหลังก่อนได้เห็นรถข้างหลัง
อ่า เห็นไหมมีรถไหมล่ะ
ไม่มี
อ่า
โอเคโอ้
โอ้ขับเร็วนะเนี่ย
ฮะมันน่าขับด้วยเนี่ยเนาะ
เบาๆของของหลังของหลังเหล็ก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 
โอ้ย ไม่ต้องเสียวหรอก
ไม่เหล็กเหล็กมันจะตก
เออเหล็กมันจะตกบ่โอ้
เป็นไง
มันมองเห็นดีเด้เนี่ย
เห็นไหม
มันสูงดีเด้เนี่ยเนาะ
ในรถกระบะเป็นไง
โอ้โหสุดยอดดีกว่ารถเก๋งใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ป่ะ
แล้วพี่ว่าไงพี่ครับเอ้ยมาขวาเยอะเลยเนี่ย
เอ้ยทำเป็นเสียวทำเป็นเสียวเอ้ยน้องเอ้ย
อ่า
ทำเป็นเสียว
เป็นไงนั่งพอดีไหม
นั่งพอดีเลย เออมองเห็นถนัดเลยเบียร์ด้วย
นี่ไง
โอ้ ดีเหรอเนาะ เอ้ย
รถกระบะมันสุดยอดเลย
ปีนี้ต้องทำให้ได้ นะปีนี้ต้องทำให้ได้
ขับเร็วนะเนี่ยของของของ
โอ้ยเบียร์
เบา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 
เบียร์เสียวเบียร์เสียว
ไม่เสียไปกลัวเหล็กมันตก
เออกลัวเหล็กมันตกว่ะ เออมันมาตกดอกเหล็กอ่ะ โอ้ยอย่าให้เหยียบเด้มันนิ่มดีเด้เบียร์เนาะ
รถเบียร์มัน
รถเบียร์มันนิ่มดีเด้
เป็นไงครับได้ไหม
โอ้ง่ายเหล็กก็ยังอยู่ปกติ
นะให้เป็นแรงบันดาลใจเพื่ออยากได้รถ
ใช่ให้เป็นแรงบันดาลใจว่าอยากได้รถ
ขับง่ายกระบะมัน
ใช่
สุดยอดเลย
ก็เอ้ยก็ขับกระบะอยู่แต่ว่าอันนั้นมันนี่นี่
มองเห็นทางไหมเนี่ย
กระบะกระบะ เห็นนี่ มันมันไม่เห็นทางล่ะ มันเป็นอย่างไรมันจะไม่เห็นทาง
ตัวต่ำตัวพวงมาลัยเท่าเท่าเลย
ไม่มันต้องเสริมเบาะถ้าพี่นัทขับ
ไม่ไม่บอกบอกมันมันมันปรับขึ้นได้อีกอยู่
เหรออ๋อมันทำนูนๆได้อยู่เหรอ
ปรับขึ้นได้
อืมโอเค
ขับช้าอีกก็ได้มันจะถึงแปดนาที
อ๋อมันจะถึงแปดนาที โอ้ยโอ้ โอ้ยที่อย่าขับเร็วเด้อเดี๋ยวมันไม่
อืม ให้ชมเบียร์ เอฟ ซี ชมเบียร์นะ
โอ้ให้ชมวิวก่อนใช่ไหม
ก็คืออันนี้ก็คือให้พี่นัทลองขับรถครั้งแรกนะครับแต่รถเบียร์มันก็ขับยากขับง่ายทุกคนเพราะว่า
ใช่ ใช่
มันเป็นออโต้
มันเป็นออโต้มันเหยียบอย่างเดียว
เพราะว่ารถคันนี้เบียร์ซื้อมาก็เผื่อคุณติ๋วขับในช่วงเวลานั้น
อืม ใช่เออเวลาเบียร์ไปเหนื่อยๆใช่ไหมแล้วเชื่อยังว่าขับรถได้
อ่า อืมขับได้เนี่ย
เออ
โอ้ขับนิ่มด้วยนะทุกคน
เออ
อืม
อ๋อถ้าขับช้าๆเดี๋ยวไม่ถึงแปดนาที
ใช่นี่ครับบรรยากาศทุกวันนี้
เออเห็นไหม
อ่า
เอ้ ยสบายแล้วคันนี้เข้าสกลนครมันให้เหยียบขากลับ
อืม
พี่นัทมีใบขับขี่ตลอดชีพไม่ต้องห่วง
อืม
เออ ไม่ได้ไปซื้อใบขับขี่ด้วย
อืม
อืมเฮ้ยพี่เพชรจะรู้สึกไงเบียร์เบียร์ลงจากรถแล้วก็ถามแล้วก็เบียร์ก็ไปบอก
อืม พี่ก็พี่ก็บีบแต่นะ
นะ ไม่ไม่เบียร์ก็ไปแกล้งบอกพี่เพชรพี่นัทไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
เออลงจากรถแล้วแล้วก็บีบแต่เรียกพี่เพชรใช่ไหม
อืม
อ๋อเด็กนะ
ยังไงเขามาดูคลิปอยู่แล้ว
ได้ <laughs> เอาก่อนที่จะเห็นคลิปมาดูหน้าตาพี่เพชรที่ว่ามันเป็นไงนะ
อืม อืม
อืมอืม
อืม
เห็นปะรู้จักเบรกนะ
อืมรู้จักเบรกด้วย
รู้จักเบรกนะรู้จักเบรกนะ
เอา
รู้จักรู้จักมองว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรแล้วต้องตั้งสติขับรถ
ใช่ ต้องเบรกแต่ไกล
ต้องเบรกแต่ไกลไม่ใช่เบรกกระชั้นชิด
ได้ ใช่ต้องเบรกค่อยๆเบรกเพราะว่ามันจะได้ไม่กระจึกจึกจึกด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ต้องค่อยๆแตะเบรกอย่างนี้นี่ เอฟ ซี นี่ค่อยๆแตะเบรกอย่างนี้นี่เห็นบ่
อืม อืม
ไม่ใช่เหยียบพรวดไปนะ เอฟซีนะ
ต้อง อืม
รถจะหมุนนะคะ
อืม
ต้องค่อยชะลอรถนะคะแล้วก็ผ่อนนะคะแล้วก็เหยียบนะคะโอเคไหม
อืม อืม อืม
อ่า ไปวนโรงเรียนสักรอบนึงไหม
ได้ ไปเข้าเข้าทางนั้นก็ได้เข้าแล้วก็
<laughs> แปด แปดนาทียัง
เข้าแล้วก็เอาหน้าออกมาแล้วว่าจะจอดเออจอด
ตอนไหน
ตรงข้างนอกเหมือนเดิมหมดแหละ
อ๋อข้างนอกเหมือนเดิม
อ่าไปเข้าโรงเรียนได้แล้วก็หันหน้าออกก็ได้พี่เผื่อเราออกจะได้ง่าย
อืม อ๋อโอเค
โอเค
เข้าตรงโรงเรียน
เข้าฝั่งทางนั้นก็ได้
โอเค เราก็ต้องเปิดไฟนะ เอฟ ซี จำไว้นะ
อืมไปเข้านู่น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 
รู้แล้วเราต้องเปิดไฟเลี้ยว
อืม
สิบห้ากิโลเมตรเอาผู้ใดโทรมานี่
อืม เออเดี๋ยวค่อยรับก็ได้เอา
เดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยรับนี่แล้ว
อ่ารถมารถมา
รถมาแล้วก็เบรกแล้วก็ไปก่อน
เลี้ยวซ้ายดิพี่ก็เออเลี้ยวเลยเราจะเลี้ยวอยู่แล้ว
เลี้ยวสิ เออเราจะเลี้ยวอยู่แล้ว
เอา
ก็ไป
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาคุณคุณคุณ
เอาเอา มาเลี้ยวไปทีนี้เลี้ยวเลย
คุณอะไรเนี่ย
โอ้เลี้ยวหลายเลยไงตกหลุมตกหลุม
บตกเบียร์เอ้ยบตก
อื ม
นี่บตก
อืมเอา
ดูอยู่ เห็นอยู่ เฮ้ยคนนั่งเนี่ยมันจะเสียวกว่าคนขับใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละ
กะสี่ล้อด้วยนะเนี่ย
ปะ กะสี่ล้อไม่พลาด นี่
อืม
เอ้ยเดี๋ยวรับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถก่อนนะ
ขับรถเด้อขับรถเด้อ
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ขับรถยังไม่ได้ ไปเหรอ
น่าจะของมา นี่เห็นปะถ้าเลี้ยวเราก็ตีวงต้องเข้าฝาไว้นะถ้าจะตีวงให้มัน
อืม อืม อืม
ให้มันพ้นนะคะ
เอามามาดูตรงนี้
เข้าฝาเข้าฝาไว้ด้วย
รถนี้จะเบียดไหมเนี่ย
โอ
อื้ม
ยสบายมาก
ไป
นี่
อืม
อืมเข้าฝาไว้นะ
อืม
เอฟ ซี นะ นี่ ทางแคบก็ต้องค่อยๆไป
อืมอืม
นี่
อืม
ดีเดตกใจดีเดตกใจใครขับรถมา
อืม
เอาเอา
อื
อืม
เบรกเบรก
ยังยังไม่ถึง อ่ามาถึงแล้ว
อ่า พอเฮ้ยพี่ถอยถอยอีกดีกว่าถอยดีกว่า
ถอยอีกบ่
เพราะว่าต้นไม้นี่ไม่บอกให้บอกให้
เอาจะมาถอยจะมาถอย
ไม่พี่ถอยเลย
ฮะบอกคอยถอยไม่ถนัดมันยาว
ตรงอย่างเดียว
ฮะ
ตรงอะไรตรงอย่างเดียว อย่าเบรกไว้
นี่ดูดู
เออเอากระจกลงกระจกลง
โอเค
ครับอ่ะครับ
ถอยไหน
ถอยถอยตรงอย่างเดียวรถมา ตรงเอออีกอีก มาอีกมาอีก ตรงอีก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 เออนั่นแหละอีกอีก อีก อีกอีกอีก อีกงามไหมงามไหมอีก อีก โอเคพอ
โอเค
พอพอพอแล้ว
โอเค
พวงอะไรก็ตรงอย่าเบรกอ่าขึ้นดึงเบรกเบรกมือขึ้น
อืม โอเค
โอเค
จบข่าว
กระจกขึ้น
ว้า
ปิดแอร์ด้วย
วสวัสดีครับ
ปิดแอร์ก่อน เอาละ เอา
อ่ะ
เรียกว่าปิดแอร์ก่อน
เอาปิดแอร์ก่อน
อ่าหมุนเออนั่นแหละ
โอ้ย โอเค จบข่าว
อืม
โอ้ยผู้ใดโทรมาหาคอยโอเค
ได้
ขอบคุณครับที่ไว้วางใจ
โอ้ แม่ได้
นะ
ยังไง
เห็นบ่
ขับยากวะ
โอ้ง่ายดิ
เหรอ
บายมาก
สูงอ่ะ
นี่ได้เชื่อไหมว่าจะขับมาจากเตางอย
อืม
หน้าเหลืองเลยพี่นัท
อืม
ฮะค่อยยังไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ
ค่อยยังไม่ได้อาบน้ำ
นี่ไปได้ครับนิ่มไหมอย่าเพิ่ง
นิ่ม
เจ๋วเจ๋วพี่นัท
เดี๋ยวไหม
เจ๋วเจ๋ว
แต่ว่าเบียร์นั่งเก่งเนี่ย
เอาลืมให้พี่เพชรเห็น
อืม
ไอ้ ไปไหนแล้วล่ะ ไทยอุดร
ตื่นเต้นหลาย
ไทยอุดรหนูขับรถใหม่มา หลับ หลับ
อืมเอาเอาเอาไปได้รู้สึกไง
โอ้ดีเราต้องมีรถสักคัน
โอเค นั่นแหละครับขับง่ายไหม
ใช่ ง่าย
อ่าเอาเอาเอา
อืมเอารุ่นนี้เลยเนาะ
เอา
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอาโอเคทุกคนเป็นครั้งแรกนะครับเอาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ